Impetigore บ้านเกิดปีศาจฉายในปี สองพันยี่สิบ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญของอินโดนีเซียที่เขียนบทและกำกับโดย Joko Anwar ผู้ที่เคยฝากผลงานระทึกขวัญสยองขวัญที่ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากใน Satan's Slaves เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกที่ฉายในปี สองพันสิบหก และ Ritual ที่ฉายในปี สองพันสิบสอง ซึ่งล้วนเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มีเอกลักษณ์จนเป็นที่กล่าวขานบนเวทีประกวดภาพยนตร์ทั่วโลกมาแล้ว การกลับมาของ Joko Anwar ในครั้งนี้ใน Impetigore จะยังคงรักษาระดับความระทึกขวัญสยองขวัญแบบขีดสุดอันเป็นเอกลักษณ์ของผู้กำกับได้อยู่หรือไม่ หนังจะมีความน่ากลัวอยู่ในระดับไหน รีวิวนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอเล่าเรื่องย่อของหนังก่อนนะครับหลังจากที่เกิดเหตุไม่คาดฝันในค่ำคืนหนึ่งชายแปลกหน้าเข้ามาทำร้ายมายาในห้องเก็บค่าทางด่วนและเหตุการณ์ในคืนนั้นก็ทำให้มายารู้ว่าเธอมีถิ่นกำเนิดอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งที่ห่างไกลออกไปมีบ้านหลังใหญ่และมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่รอเธอกลับไปรับมรดกและเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสาปอาถรรพ์ด้วย แต่ด้วยความที่เบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องมาทำงานรับเงินเดือนเพียงน้อยนิดมายาจึงตัดสินใจกลับบ้านไปพร้อมกับเพื่อนสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าดีนี่หวังไปรับมรดกก้อนใหญ่นั้น สองสาวเดินทางกลับมายังบ้านเกิดของมายาเป็นหมู่บ้านกลางป่าอันลี้ลับไม่ต้อนรับผู้คนจากภายนอกเธอไม่สามารถพักบ้านหลังไหนได้จึงจำเป็นต้องพักบ้านหลังใหญ่ที่เธอเชื่อว่าเป็นมรดกของเธอตั้งแต่แรกแต่สายตาที่น่ากลัวของชาวบ้านพฤติกรรมที่ชวนสงสัยหลุมฝังศพเด็กที่เรียงรายนับร้อยและพิธีกรรมอันสุดแปลกประหลาดที่ทำกับเด็กแรกเกิดทุกคนทั้งสองจำต้องเอาตัวรอดจากพิธีกรรมสุดหลอนเหล่านี้ให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชม Impetigore บ้านเกิดปีศาจได้ทาง Netflix ในเวลานี้เลยนะครับ Impetigore หรือบ้านเกิดปีศาจจัดได้ว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ถือว่าเป็นลายเซ็นของ Joko Anwar อย่างแท้จริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เพลงสากลของชาวอินโดนีเซียมาใช้ในการประกอบเรียกอารมณ์และบรรยากาศสุดสยองขวัญได้อย่างดีมากเลยนะครับอย่างเช่นฉากที่นางเอกของเรื่องนั้นถูกคนร้ายคุกคามและเข้ามาทำร้ายเธอในตู้เก็บเงินค่าทางด่วนแม้ว่าเพลงที่เปิดนั้นเราจะไม่รู้จักหรือแปลไม่ได้เลยนะครับแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกขนลุกขึ้นมาได้มากๆเลยฮะซึ่งเชื่อว่าหากใครเคยชมคงจะจำหนังเรื่อง Satan's Slaves เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกที่เขาสามารถนำเพลงเหล่านี้มาใช้ประกอบได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งในเรื่อง Impetigore นั้นก็ไม่แพ้เรื่องที่กล่าวไปเลยครับ การใช้เรื่องราวที่เกี่ยวกับลัทธิความเชื่อพื้นบ้านในหนังก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ อย่างใน Satan's Slaves เขาก็เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิไปเลยครับ แต่ใน Impetigore นั้นเขาสามารถใส่คติความเชื่อพื้นบ้านเข้าไปในหนัง ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อร่วมกันของผู้คนในชุมชนครับ ซึ่งเราจะตีความไปเป็นลัทธิก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งใน Impetigore เนี่ยนะฮะมันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์คำสาปที่เกี่ยวกับเด็กในชุมชนที่เกิดมาแล้วไม่มีผิวหนังครับ การจะลบล้างคำสาปได้ก็ต้องหาเด็กคนแรกที่เป็นต้นคำสาปนะครับ ฉะนั้นอารมณ์ของหนังจึงมีความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนโดยปริยายฮะ ดังนั้นผู้กำกับเขาใส่เรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์คำสาปและไอ้สิ่งเหล่านี้ลงไปในหนังได้ค่อนข้างดีและมีความลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าจะถามว่ามีอะไรแปลกใหม่หรือไม่นะฮะ ผมก็ต้องตอบไปเลยว่ามันไม่มีครับ เพราะหนังที่เกี่ยวกับการถูกผีหลอก แล้วก็ต้องไปตามสืบหาต้นตอของการถูกหลอกเหล่านั้นนะฮะ หนังไทยก็ทำมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพัน ที่ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของหนังไทยนะฮะ ก็มีหนังที่เกี่ยวกับการหาคำตอบเรื่องผีหลอกอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องเฮี้ยนที่ฉายในปี สองพันสาม หญิงสาวคนหนึ่งนะฮะถูกผีหลอกในโรงพยาบาล ตามไปหลอกถึงห้องพักนะฮะ เมื่อเธอถูกหลอกจนทนไม่ได้ก็ต้องสืบหาว่าผีที่หลอกเธอนั้นน่ะต้องการอะไรครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องศพอาจารย์ใหญ่ที่ฉายในปี สองพันหก หญิงสาวนักศึกษาคนหนึ่งนะครับถูกผีหลอกนะฮะ และเธอเชื่อว่าเป็นผีอาจารย์ใหญ่หลอกหลอนเธอครับ เธอสืบว่าผีอาจารย์ใหญ่นั้นต้องการอะไรนะฮะ นั่นแหละฮะที่เป็นตัวอย่างที่ผมต้องการยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมจึงไม่แปลกใจอะไรเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีความประทับใจหรือแปลกใจอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะฮะ เกี่ยวกับไอ้พล็อตเรื่องแบบว่าถูกผีหลอกและตามสืบสวนสอบสวนใน Impetigore เนี่ยแหละครับ ส่วนในแง่ของความระทึกขวัญสยองขวัญนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Impetigore ทำออกมาได้ในระดับพอใช้นะครับ แต่ถ้าจะให้ไปเปรียบกับ Satan's Slaves เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรก ผมถือว่าผู้กำกับมือตกลงไปเยอะเลยนะครับ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการเน้นถึงการหลอกหลอนของผีนะฮะ แต่ไปเน้นถึงความเชื่อของผู้คนที่เกี่ยวกับอาถรรพ์คำสาปที่ทำให้ผู้คนในชุมชนนั้นกลายเป็นคนมืดบอดไปซะเองมากกว่าครับแต่สิ่งที่สามารถปลอบใจได้ก็คือเรื่องราวของความระทึกขวัญที่เขาทำให้เราเห็นแบบจะๆเลยนะฮะ อย่างเช่นการที่เหยื่อถูกเชือดคอนะครับ เขาทำออกมาได้ในระดับ สิบแปด บวกเลยนะฮะ เราเห็นแบบจะๆเลยนะครับ ซึ่งมองว่ามันเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ ในเรื่องความระทึกขวัญนั้นจึงสามารถนำมาใช้ชดเชยกับความสยองขวัญได้อย่างดีเลยครับ ส่วนวิธีการหักมุมและการเฉลยของหนังถือว่าทำใช้ได้นะฮะ ในแง่การทำให้เราเข้าใจครับและหนังเขาก็เล่าเหตุการณ์การเฉลย เรื่องราวอาถรรพ์ออกมาแบบตรงๆนะฮะ และเราในฐานะคนดูก็จะเข้าใจได้ในแบบเคลียร์ทั้งหมด ก็ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างคาใจครับ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่าการนำเสนอแบบนี้เป็นการยัดเยียดข้อมูลแบบดื้อๆเกินไปหน่อยนะครับ ประมาณว่าอยู่ดีๆ ผีก็มาบอกเล่าเรื่องราวอะไรประมาณนั้นแหละครับ และที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งนะครับ หนังเขาทำให้เราเอาใจช่วยตัวละครสำคัญของเรื่องน้อยเกินไปหน่อยนะฮะ บทจะคลี่คลายเขาก็ทำได้ง่ายเกินไป เขาไม่ได้ใส่ความกดดันหรือความคาดหวังให้กับตัวละครมากพอครับ ทำให้รู้สึกว่ามีความผูกพันกับตัวละครเอกน้อยเกินไปสักนิดนะครับ ในแง่ของความเชื่อทางศาสนา เมื่อดู Satan's Slaves เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกกับ Impetigore บ้านเกิดปีศาจ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผู้กำกับนั้นสามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติ และความเชื่อทางศาสนาประจำชาติของอินโดนีเซียอยู่พอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นใน Satan's Slaves ผู้กำกับแสดงให้เห็นว่าตัวละครเอกนั้นไม่ได้มีความเคร่งครัดในศาสนามากนัก ตัวละครเอกไม่ได้ละหมาดครบห้าเวลาจึงทำให้ผีตามหลอกหลอนนะครับ ส่วนใน Impetigore บ้านเกิดปีศาจ ตัวละครเอกของเรื่องที่เป็นหญิงสาวสองคนนะฮะค่อนข้างแต่งตัววาบหวามนะครับ และในหลายฉากก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้สร้างหนังขึ้นมาในขนบของศาสนาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไปเน้นเอาที่ความเชื่อดั้งเดิมก่อนที่ศาสนาจะเข้าสู่ประเทศ อย่างความเชื่อเรื่องคำสาปเรื่องอาถรรพ์ไปซะมากกว่าครับ หรือแม้แต่การฝังศพอันเป็นประเพณีนิยมของชาวมุสลิมนะครับ แต่ตัวละครเอกสองคนนั้นพูดกันว่าการฝังศพนั้นเป็นการเปลืองพื้นที่ หากทำการเผาซะเลย ก็จะสามารถนำพื้นที่นั้นไปใช้ในการเกษตรหรือทำประโยชน์อื่นได้นะครับ ชอบการนำบรรยากาศเก่าๆมาใส่ไว้ในหนังนะครับ แม้ว่าจะเป็นยุคสมัยใหม่มีการ set up ในชุมชนที่เป็นชุมชนที่ค่อนข้างตัดขาดจากผู้คนภายนอกนะฮะ ดังนั้นเราสามารถอนุมานได้ว่านี่คือชุมชนดั้งเดิมของชาวอินโดนีเซียครับ เราได้เห็นบ้านรูปทรงแบบเก่าๆ การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ การจุดเทียนในยามค่ำคืน วัฒนธรรมพื้นบ้านของอินโดนีเซียโดยเฉพาะการละเล่นแบบวายังหรือหนังตะลุงที่จะนำออกมาแสดงในช่วงเวลาสำคัญครับ เรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับหนังตะลุงด้วยนะฮะหรือแม้แต่การใช้อำนาจของผู้นำชุมชน และการใช้อำนาจของหมอผีประจำชุมชนนั้นมีผลต่อผู้คนในชุมชนอย่างไรครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ถูกนำมาโยงเข้าหากันได้อย่างลงตัวนะครับ ทำให้ Impetigore เป็นหนังที่นำเสนอคติความเชื่อดั้งเดิมของชาวอินโดนีเซียได้อย่างแท้จริง พอสมควรเลยครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ Impetigore บ้านเกิดปีศาจแม้จะมีข้อดีและข้อเสียเคล้ากันไปในทัศนคติของผมนะครับ ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการภาพยนตร์ของอินโดนีเซียไม่น้อยเลยครับ เช่นการทำรายได้ตลอดกาล ห้า อันดับของหนังอินโดนีเซีย ได้รับคำชื่นชมจากเทศกาลหนังต่างๆนะครับ เช่น Sundance Film Festival Rotterdam Film Festival และ Bonchon Fantastic Film Festival ของเกาหลีครับ แถมยังทำคะแนนจากคำชื่นชมของเว็บ Rotten Tomato นะฮะไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ และเป็นที่น่าเสียดายมากๆครับที่ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะช่วงเวลาที่เข้าฉายนั้นเป็นช่วงที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงในประเทศไทยเลยนะครับ จนต้องรอเกือบสองปีนะฮะ Netflix เขาก็ใจดีเอามาฉายจนมีโอกาสได้ดูนี่แหละครับ และก็เอามารีบรีวิวรับใช้ทุกคนณโอกาสนี้ครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Impetigore บ้านเกิดปีศาจเอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ